ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูคันหนึ่งนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็คาดว่าต้องใช้เวลาทำนานหน่อยเพราะว่าขาวเป็นขาวมุกนะฮะคันนี้ Toyota Wish นะครับ สองพันแปด นะครับ Sport Touring สอง นะฮะ ก็ไม่มีซันรูฟนะ Sport Touring สอง เขาเอาตัว Q ธรรมดามาทำนะฮะ ก็ภายในนะฮะก็จะมีที่พิเศษก็เบาะนะครับดำตัดจุดแดงนะฮะแผงหนังประตูดำเดินด้ายแดงนะครับแนวออโต้อะไรเหมือนเดิมครับเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะฮะ แต่พิเศษคันนี้มีนี่มาด้วยนะเกจวัดนะครับ รถสดมากสมบูรณ์มากนะครับคันนี้ แล้วก็เจ้าของเขาก็ แต่งมาให้นะเป็นทางออกที่ดีนะฮะคันนี้ภายในยังสวยนะ ภายในยังสวยนะครับ keyless อะไรใช้ได้หมดนะฮะ ใช้ได้หมดนะตรงประตูหลังลองเปิดดู ใช้ได้นะฮะ หกที่นั่งนะหกที่นั่งนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ใช้งานได้หมดมือเดียวนะครับคันนี้ วี เอส ซี ล้อสิบเจ็ดนะครับ ล้อสิบเจ็ดมีใส่กันรอยมานะฮะ Piano Black อันนี้ก็ยังใสๆอยู่เลยนะแต่ข้างหน้าติด Kevlar มาครับ รถสวยนะฮะ ลองไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไงบ้างนี่ผมเคยเห็นไปเห็นไอ้นี่มานะฮะไอ้พวงมาลัยตัวนอกนะครับสวยกว่าเราเยอะเลยนะฮะ พอลูกค้าซื้อรถวิทนะฮะจะให้เปลี่ยนไปอันหนึ่งนะฮะ ยังมาดูนะครับ Toyota Wish นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองวิ่งให้ดูนะว่ารถมันเป็นยังไงมั่งนะฮะ มีจอ Android มาจากโรงงานนะครับมีเกจวัดนะฮะรถ Toyota Wish เป็นรถรุ่นหนึ่งที่เกจวัดแม่งมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้เลยนะ ไม่ได้มีบอกเกจความร้อนอะไรเลยนะครับแต่คันนี้เขาก็มีใส่ติดติดวัดรอบมานะครับ แอร์ออโต้นะใช้งานได้นะฮะ ปรับอุณหภูมิ พัดลมทำงานเองนะครับดูนะครับ อ่า ถ้าแอร์ไม่เย็นไม่สมบูรณ์นี่มันจะพัดลมจะแรงตลอดนะฮะ เกจวัดห้าหกสหายนะครับมีหมดนะฮะ water temp วัดรอบ ขึ้นหมดนะครับ torque เอ่อเทอร์โบ water temp oil temp นะฮะ pressure นะฮะแรงดันน้ำมันเบนซินนะครับโวลต์ สิบสามจุดห้า โวลต์นะฮะ รถวิ่งมาแสนหกนะครับ มี turbo timer นะนี่จอจอด้วยมีจอ จอให้มานะครับ อันนี้ผมก็ลงขายไปแล้วนะครับ มีอ่ะปุ่มนี่กดแอร์เย็นด้านหลังนะ ที อาร์ ซี เปิดปิดได้ปกติครับมานี่เป็นเกียร์สามเหมือนเดิมครับ ภายในสะอาดนะครับมีเบาะหน้ายับหน่อยนะคันนี้ จะลองพาไปวิ่งดูนะฮะ ว่าเป็นไง เกจขึ้นได้ทุกหมดทุกอย่างนะครับ เกียร์เปลี่ยนเป็นไง เกียร์นุ่มนะ เกียร์นุ่มเลยนะครับ รถไม่มี multifunction ด้วยนะ น่าจะเอาตัว G มาทำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไม่มี multifunction นะครับ แต่ตอนนี้อะไหล่เชียงกงมีหมดนะฮะ ไม่มีรถไม่มีอะไรโชว์เลยนะ อ่า แล้วก็ แอร์เย็นนะฮะ แอร์ออโต้เย็นอยู่นะ แล้วผมปรับไปที่ยี่สิบเจ็ดองศาดูสิ แอร์ออโต้ทำงานนะ รถไม่มีเสียงอะไรรบกวนกุกกักแก๊กแก๊กเลยนะฮะ ช่วงล่างดีมากนะ ลูกมงลูกหมาก เกียร์เป็นไงมั่ง แท่นเครื่อง ยังดีนะ ยังดี ไม่สั่นมาก ไม่สะท้านนะครับ จกมองข้างปรับได้อยู่นะ นี่เอา เอส ที สอง นี่ผมคันนี้คันที่สองนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็นี่มีนี่ด้วย กล้องนะฮะ กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะ บันทึกคนขับก็มีนะฮะ ดูปฏิกิริยานะครับ เผื่อมีวิญญาณมาก็จะได้เอาคลิปไปขายได้นะ ก็ จริงๆมันก็ดีอย่างนึงนะครับสำหรับเอ่อดู reaction นะเวลาสมมติถ้าเกิด ใครแอบลงแอบหลับตลกตลกเนี่ยเพื่อนนั่งรถแอบหลับก็เอาไปลง YouTube ก็ได้นะ บางทีคนปฏิกิริยาไม่เหมือนกันนะ รถช่วงล่างดีนะครับผม แล้วรถวิทย์อ่ะ โอ้โห ผมเคยขับดูนะ เอส ที สอง นี่แหละ ขึ้นทางด่วนวิ่งไปวิ่งได้สองร้อยเลยนะฮะ สองร้อยเลยนะ หนึ่ง เอ แซด นะฮะ นี่ฮะ เครื่องสมบูรณ์เกียร์เปลี่ยนดีนะ ผมลองเปลี่ยนมาหน่วย Tiptronic ดิ Tiptronic ก็มีเอาไว้นะครับ change เกียร์ได้นะฮะ จะเร่งทรงเร่งแซงอะไรช่วยเบรกอะไรเนี่ย เราใช้ได้เลยขึ้นเขาลงเขา นะฮะ ใครใช้เกียร์ Tiptronic คล่องๆเนี่ย รถก็จะประหยัด ไม่ใช่เชิงประหยัดน้ำมันนะ แต่ว่ามันจะปลอดภัยนะ เวลาลงเขาลื่นๆ ช่วยเบรกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะ สี่ speed ห้าจังหวะ โอเค ก็คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ รถทรงสวยอยู่แล้วนะฮะ เหลือเก็บสีรอบคันนะ ขาวมุก ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเป็นขาวจั๊วหรือขาวมุกนะฮะ แต่เกียร์ที่เขาให้มานี่ขึ้นหมดทุกอย่างนะนี่ มันก็เป็นอะไรที่ดีอย่างหนึ่งครับสำหรับรถ Toyota Wish เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้ครับ มันไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี การเก็บสีรอบคัน แล้วก็ service ภายใน เออทำความสะอาดภายในนะครับ ก็จะให้รถพร้อมใช้ที่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้ดูสภาพนี้กันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เพราะวันนี้ห้องห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันมีเยิ้มมีอะไรไหม เห็นกันจะจับไปเลยรถปีศูนย์แปด เจ้าของรักษามาดีนะครับ ผ่านการติดแก๊สมาได้นี่ก็ คือรถ Toyota Wish ตอนซื้อมันก็หลายตังค์อยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อมาใช้อ่ะเขาก็จะดูแลรถดีนะ ถ้าใครรู้สึกว่ากินน้ำมันเขาจะก็จะไปดมแก๊สกันนะฮะ แต่อันนี้ไม่ต้องดมครับ คันนี้ไม่ต้องดม เทคโนโลยีสมัยนี้นะฮะ ผมว่าจูนให้ใช้ อี ยี่สิบ ได้ดีๆ ก็โอเคแล้วนะฮะ จอนี่เป็นจอโบราณอยู่นะ ถ้าใครได้รถคันนี้ไปนะครับ แปะอาหารจอ Android สายจบเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ ไดชาร์จยังสมบูรณ์นะ สิบสามจุดสาม นะฮะ อ่านี่เขาก็ต่อมานะ อุณหภูมิความร้อน เก้าสิบ นะครับ ปกตินะ oil temp นะฮะ ก็จะตามกับอุณหภูมิมาก็อยู่ แปดสิบห้า นะฮะ แล้วก็มี pressure แรงดันน้ำมันเบนซิน คือเกจทุกอย่างเนี่ยครับ เราสังเกตมันไว้ตอนรถปกตินะฮะ ตอนที่รถปกติอ่ะ เราก็จะ เราจำค่าไว้ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเกจพวกนี้มันดัน ผิดปกตินะฮะ เช่น oil press ลงมาเหลือสอง oil temp ปกติขึ้นอยู่ เก้าสิบ วิ่งไปร้อยหนึ่ง ความร้อนปกติอยู่ เก้าสิบ ขึ้นไปร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สังเกตให้ดีเราจะ บำรุงรักษามันได้ทันนะครับ เนี่ยฮะมีเกจวัดนะฮะ อาร์ พี เอ็ม นี่มีเทอร์โบนะคันนี้ มีกล้องให้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Toyota Wish ครับ เอส ที สอง Touring สองครับ ไม่มีซันรูฟนะ ไม่เหมือนคันอื่น ไม่เหมือน Q Limited
ไอ้
แล้วก็วิ่งมาแสนหกนะครับภายเรือนไม้แดงนะนี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้รถมันยังเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรสวยงาม อ่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ เทอร์โบ timer นะ นี่ไม่ดับนะ นี่ก็อ่อนแรงนิดนึงนะฮะของ เอส เค เอส Lazada มีขายนะ ก็ใช้งานได้ครับ มันเป็นการสมมติเราซัดรถมาหนัก วิ่งเร็วมาเยอะๆ พอเวลาเรา จอดกระทันหันเนี่ย turbo timer ก็จะช่วยถนอมเครื่องนะครับ เป็นการ warm down cool down รถก่อนนะฮะ ให้ความร้อนมันลงอะไรมันลงเรียบร้อยนะฮะ ไม่มีเยิ้มนะ รถจะไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ ไม่มีเยิ้มนะครับ แล้วก็วงแบตอะไรก็ยังใช้ได้อยู่อยู่นะอ่าดับเองแล้วนะฮะ ความลงความร้อนดีนะคันนี้ สองจุดศูนย์ อ่าไม่มีเยิ้มนะครับ ดูได้เลยนะฮะ นี่ไม่มีนะ รถอาจจะเคยมีการ service มาแล้วนะครับ ดูดูแล้วเคยรื้อมา อาจจะ ตั้งวงตั้งวาล์วอะไรพวกนี้นะครับ อ่าตั้งวาล์วอะไรพวกนี้ก็อาจจะเคยทำมานะฮะก็ดีแล้วครับ รถที่เคย service มาพวกนี้นะฮะก็จะหายห่วงเวลาคนได้มาใช้นะครับเดี๋ยวเก็บสีให้รอบคันนะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับเบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ สวัสดีครับ